สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับ ทีเด็ดบอลวันนี้ครับสกอร์สูง Half Time Full Time นะครับ สำหรับเมื่อเช้านี้ก็ผมได้ลงคลิป เกี่ยวกับการหาสกอร์สูงครึ่งแรก ไปแล้วเมื่อเช้านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดเข้าไปดูด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมคัดบอลไว้ให้ 1 2 3 4 5 6 ถึง 6 คู่เลยนะครับผม 6 คู่เลย วันนี้นะครับ คู่แรกนะครับเตะ 3 ทุ่มนะครับผม คู่ มาลาด้านะครับผม มาลาด้านี่เจอกันกับ MFK นะครับ คู่นี้เตะ 3 ทุ่มนะครับผม คู่นี้สกอร์สูงครึ่งแรกเปิดมาที่ ลูกครึ่งเลยนะครับผม คู่นี้ รอสกอร์สูง ที่ 1 ลูก เล่นสูงครึ่งแรกได้เลยครับ 1 ลูกนะครับผม มาดูกันคู่ที่ 2 นะครับ คู่ที่ 2 นี่เตะ 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมJBK เฟียตาซ่านะครับ เจอกับ JBK คอนโคล่านะครับ คู่นี้นี่สกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่ 3 ลูกนะครับ สกอร์สูงครึ่งแรกเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ รอให้สกอร์สูงครึ่งแรกไหลลงมาที่ครึ่งครบลูกก่อนนะครับ ค่อยเล่นนะครับ คู่นี้นะครับ สูงครึ่งแรกครึ่งครบลูกนะครับ คู่นี้นะครับ คู่ที่ 3 นะครับโลอาครับ เจอกับ วาเลเลนกานะครับ เป็นบอลหญิงนะครับ คู่นี้นะสกอร์สูงครึ่งแรกนี่ เปิดมาที่ 1 ลูกครึ่งเลยนะครับ สกอร์สูงเต็มเวลานี่เปิดมาที่ 3 ลูกครึ่งควบ4ตอนนี้ไหลลงมาเป็น3 ลูก 3 ลูกครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ คู่นี้รอให้สกอร์สูงครึ่งแรกเนี่ย ไหลลงมาประมาณ 1 ลูกก่อนนะครับ ค่อยเล่นนะครับ น่าจะรอได้นะครับ คู่นี้ มาคู่ที่ 4 เลยครับ วันนี้คัดให้เยอะหน่อยครับ คู่ที่ 4 นะครับ JK ทาริน่า เจอกับ FC นอนเม่นะครับ คู่นี้นะครับสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่ 3 ลูกครึ่ง 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับ สกอร์สูงครึ่งแรกนี่เปิดมาที่ ลูกควบลูกครึ่งนะครับ รอให้สกอร์สูงครึ่งแรกนี่ไหลลงมาครึ่งควบลูกก่อนนะครับ ค่อยเล่นนะครับ มาดูคู่ต่อไปเลยครับ คู่ต่อไปนี่ ลิลี่นะครับเจอกับไคป้านะครับ คู่นี้สกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่4ลูกนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกนี่เปิดมาที่ลูกครึ่งครบ2นะครับ คู่นี้นะครับ รอสกอร์สูงครึ่งแรกเปิดไหลลงมาลูกครึ่งก่อนนะครับค่อยเล่นนะครับผม ส่วนคู่สุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับ คู่สุดท้ายของวันนี้นี่ ทีม มาริมุนนะครับ เจอกับเซน มอสแทสนะครับคู่นี้ครับสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่3ลูกนะครับ สกอร์สูงครึ่งแรกเนี่ยเปิดมาที่1ลูกนะครับ คู่นี้นะครับ เล่นได้เลยครับผมสกอร์สูงครึ่งแรกเต็ม สกอร์สูงครึ่งแรก1ลูกเล่นได้เลย มาดูสถิติกันนะครับผม สถิตินะครับ คู่แรกเตะ3 ทุ่มนะครับ สถิติที่เจอกันนะครับ3นัดเนี่ยมีสกอร์ทุกนัดเลยครับสังเกตดูว่า3นัดเนี่ยมีสกอร์ทุกนัดเลยที่เจอกัน นะครับ ส่วน อีก2นัดนี่ นัดแรกเนี่ยเป็นสกอร์สูงเลย 4-2 มาลาด้าเนี่ยเอาชนะ ไปได้ถึง 4-2 นะครับส่วนนัดที่2นัดที่3นี่เป็นทาง มาลาด้านะครับที่บุกไป เยือนนะครับ บุกไปเยือนนัดแรกนี่ก็แพ้ MFK ไปที่ 2-0 นะครับ พอนัดที่3นี่บุกไปเยือนนัดที่3นี่ คว้าชัยชนะได้ 3-0 นะครับ ส่วนมาลาด้านะ มาลาด้านี่3นัดล่าสุด มีสกอร์ครับเป็นสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับ ส่วน MFK นะครับผม MFK นี่ บุกไปเยือนนี่ นัดแรกนี่แพ้นะครับ เจอโบฮีเมียนชนะไปถึง 4-0 นะครับ ส่วนนัดที่2นี่ก็แพ้สโลวานไป 2-1 นะครับ ส่วน เมื่ออยู่ในบ้านก็สามารถชนะได้ถึง3-2 นะครับ ก็ฟันธงได้ว่าคู่นี้ยังไงก็มีประตูนะครับผม มาดูคู่ที่2นะครับ JBK นะครับ JBK นี่ ที่เจอกันนะครับผม3นัดล่าสุด มีสกอร์ทุกนัดนะครับผม เป็นสกอร์สูงถึง2นัดนะครับสกอร์ต่ำ1นัดนะครับ สามารถยิงประตูได้เยอะนะครับผม แล้วก็เสียเยอะด้วย ส่วน JBK นะครับผม เจอกัน นัดแรกนี่ ชนะไปนะครับ 1-0 ครับนัดที่2นี่บุกไปเยือนเสมอกันกับ VIFK 0-0 นะครับ ส่วนนัดที่3นี่เป็นเจ้าบ้านนะครับผมพ่ายคาบ้านนะครับ พ่ายให้ J วาคิล่านะครับถึง 3-2 นะครับผม ส่วน GBK นะครับผม อยู่ในบ้านนะครับโอ้โห ยิงถล่มทลายไป 8-0 เลยครับผม พอบุกไปเยือนนะครับนัดแรกนี่ พ่ายให้แก่ คิโต้นะครับ 1-0 นะครับ เยือนนัดที่2นี่สามารถชนะ ROPS ไปได้ 0-1 นะครับผมก็มีสกอร์ทุกนัดนะครับ มาดูคู่ที่3นะครับโลอานะครับเป็นบอลหญิงนี่คู่นี้นะครับ คู่ที่3นี่มาดูสถิตินะครับมาดูสถิติกัน เมื่อเจอกัน3นัดล่าสุดนี่มีสกอร์ทุกนัดนะครับผม เป็นทางฝ่ายวาเลเลนกาเนาะในบ้านนี่ชนะไปนัดแรก 2-0 นัดที่2ชนะไป 4-0 นะครับ ส่วนนัดที่3นี่เจอกันเสมอกันไป 1-1 นะครับ โลอานะครับผมในบ้านนัดแรกนี่ แพ้ให้แก่ อาโอเนสไป 0-1 นะครับ บุกไปเยือนโคบอสนี่ชนะ แพ้ไปที่ 2-1 นะครับ ส่วนอยู่ในบ้านนะครับผม พ่ายคาลังให้แก่ แซนไวเคนไป 3-2 นะครับ วาเลเลนกาครับ เมื่ออยู่ในบ้านนัดล่าสุดนี่เสมอไป 1-1 นะครับกับโคบอสนะครับ พอนัดที่2นะครับบุกไปเยือนชนะถึง 3-0 นะครับผม นัดที่3นะครับ ชนะไป 2-1 นะครับสังเกตดูว่ามีสกอร์ทุกนัดนะครับผม มาดูคู่ที่4กันนะครับผม JK นะครับ JK ทาริน่านะครับผม JK ทาริน่านี่ เจอกัน3นัดล่าสุดนี้เป็นสกอร์สูงทั้งหมดเลยครับ ยิงกันถล่มทลายนะครับผม มาดู FK นอนเม่นะครับ FK นอนเม่นี่บุกไปเยือน วาปัสนะครับผม วาปัสชนะไปได้ 1-0 นะครับ ส่วน อยู่ในบ้านเมื่ออยู่ในบ้านก็เสมอไปกับแวนด้านะครับ 1-1 บุกไปเยือน FC เอวาเนี่ยชนะไปถึง 4-2 นะครับ สังเกตดูว่ามีสกอร์ทุกนัดนะครับผม มาดูคู่ ที่ 5 นะครับ คู่ที่ 5 นะครับลีลี่นะครับเจอกับไคป้าเนี่ยคู่นี้นะครับ เรามาดู สกอร์ ลีลี่นะครับ ลีลี่นี่ อยู่ในบ้านนะครับ บุกไปเยือนนี่คือ ชนะ แพ้ทางชูเดสไป 7-0 เลยนะครับ ส่วนอยู่ในบ้านนี่ ก็แพ้ให้กับทางชาวยูไป 1-5 นะครับผม สังเกตดูว่าเป็นทีมที่เสียประตูเยอะมากนะครับ มาดูไคป้าบ้างครับไคป้านี่ครับผม นัดล่าสุดนี่บุกไปเยือน RPK นะครับผมแพ้ไป 2-1 นะครับ นัดที่ 2 นี่ บุกไปเยือนเสมอกันกับลาป้าไป 1-1 นะครับ ส่วนเมื่ออยู่ในบ้านไคป้านี่สามารถชนะ ยูนิออนได้ 2-0 นะครับ มีสกอร์ทุกนัดนะครับผม มาคู่สุดท้ายนะครับคู่สุดท้ายนี่ ล่าสุดนี้เจอกันครับไม่มีประตูเลยครับผม 0-0 นะครับ มาดู นัดล่าสุดนะครับบัลลิมุนนะครับ แพ้ให้แก่ ภูมิลินไปถึง 4-0 นะครับ ไปดู คู่ เซนมอสเทสนะครับผมเซนมอสเทสนี่ก็ ล่าสุดนี้ก็ บุกไปชนะ เชอรี่ได้ 0-1 นะครับ เมื่ออยู่ในบ้านก็สามารถทำประตูได้เยอะนะครับชนะไปถึง 6-0 ครับ ชนะไอ้ 6-1 ครับชนะโฮม ฟาร์มไปด้วยได้ถึง 6-1 นะครับ ส่วนวันนี้ก็ มีคัดมาให้ เน้นๆก็ 6 คู่นะครับผม หลักการเล่นนะครับ รอให้สกอร์สูง ตามที่ผมแจ้งไปตามคลิปนะถ้าเกิด คู่ใดที่มันจบในครึ่งแรกถ้าสกอร์สูงเต็มเวลา มันอยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับ รอให้สกอร์สูงคู่นั้นไหลลงมาครึ่งควบลูกก่อนนะครับค่อยเล่นนะครับ ส่วนคู่ไหนที่จบครึ่งแรกแล้วไม่ยิงแล้วสกอร์สูงเต็มเวลา มันอยู่ที่ลูกครึ่งควบ2หรือลูกครึ่งนะครับ ให้เล่นที่ลูกครึ่งได้เลยนะครับสูงที่1ลูกครึ่งเต็มเวลาได้เลยนะครับ หลักการ ของการเล่นมีแค่นี้ครับผมบางคู่อาจจะไม่ยิงครึ่งแรกมาตบเอาครึ่งหลังได้นะครับ บริหารดีๆนะครับผมอย่า ทุ่ม ทุนทั้งหมดไปที่ครึ่งแรกโดยเด็ดขาดนะครับ แบ่งไว้ครึ่งหลังบ้างนะครับผมเพราะเราต้องมีการทบคืนเราต้องคิดอยู่เสมอว่า มันอาจจะไม่ยิงครึ่งแรกก็ได้ เราสามารถเก็บคืนครึ่งหลังได้ครับ บอลที่ผมคัดมาทุกคู่นี่ ผมจะพยายามที่จะหาบอลที่ยิงทุกคู่มาให้ทุกคนได้ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้โชคดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ